แร้นแค้น ยากจน หมดหวังทำกิน คือนิยามชีวิตจริงของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพตัดไม้กันมาเนิ่นนาน ในช่วงปี 2530 หลังรัฐบาลประกาศยกเลิกสัมปทานทำไม้ หลายรายถูกดำเนินคดีจากการรับจ้างนายทุนตัดไม้และเผาถ่านขาย ทั้งยังถูกกดดันให้ย้ายถิ่นฐานจากโครงการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น ในปี 2535 ชาวสะเอียบจึงร่วมมือกันอนุรักษ์ป่าไม้ในพื้นที่ หันไปทำอาชีพปลูกมะขามหวานเพื่อจำหน่าย แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เนื่องจากผลผลิตไม่ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการ ตลาดรับซื้อไม่แน่นอน เมื่อรายได้สวนทางกับรายจ่าย หนี้สินล้นพ้นตัว หลังการต่อสู้ทำกันมาอย่างยาวนาน ในปี 2541 ถึง 2544 รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน อนุญาตให้ผู้ผลิตรายย่อย ผลิตและจำหน่ายสุราพื้นบ้านอย่างเสรีมากขึ้น ในช่วงแรก ชาวบ้านผลิตในครัวเรือนแบบต่างคนต่างขาย จึงประสบปัญหาการบริหารจัดการ และขาดอำนาจต่อรอง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดแพร่ เล็งเห็นหนทางที่จะช่วยชาวบ้าน แก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน จึงแนะนำให้รวมกลุ่มกัน เพื่อจดทะเบียนจัดตั้งเป็นนิติบุคคล ในนามกลุ่มเกษตรกรทำสวนสะเอียบ เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2545 นำแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โมเดลเศรษฐกิจ BCG และการบริหารจัดการกลุ่มอย่างมีคุณภาพ ภายใต้หลักการทำอย่างครบวงจร ทำถูกหลักการ ร่วมมือกันทุกภาคส่วน บนฐานขององค์ความรู้ในการผลิตสุรา เชื่อมโยงภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สั่งสมจากรุ่นสู่รุ่นกว่า 200 ปี โดยรับซื้อข้าวเหนียวจากสมาชิก และเครือข่ายเกษตรกร มาทำลูกแป้งผสมกับสมุนไพรพื้นบ้านหลายชนิด ที่ดีต่อสุขภาพ และเป็นสู่พื้นถิ่นโดยเฉพาะ ผสานกับต้นทุนธรรมชาติ ได้แก่ หล่มด้ง แหล่งน้ำแร่อันล้ำค่าในท้องถิ่น บริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ยม อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากการยุบตัวของภูเขาไฟที่ดับแล้ว ผ่านขั้นตอนกระบวนการหมัก กลั่น ควบคุมคุณภาพการผลิต